ทั้งเบาหวานไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตตามมาอีก่ทำไมอะครับ
ใช ค่ะ เพราะว่าน้ำตาลเองอะค่ะมันมีผลต่อระบบหลอดเลือดค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่กล่าวมาก็คือความดันโลหิตสูง ไขมันสูง
อืม
ก็ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ก็จะมีพวกหลอดเลือดตามมาด้วย
ครับ
เช่นหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง
อืม
ถ้าเป็นมากๆก็อาจจะมีไปที่ไต
ครับ
เบาหวานขึ้นตา หรือว่าอาจจะมีชาปลายมือปลายเท้า
อ๋อ
บาดแผลหายยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราจดจำมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะโดยเฉพาะคนที่สูงวัยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เราจะต้องดูแลซึ่งท่านก็มีวิธีที่จะปฏิบัติตัวเองเพื่อควบคุมระดับน้ำตาล
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็คือเบื้องต้นถ้าตรวจพบแล้วหรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงของการที่จะเป็นเบาหวาน
ครับ
แล้วก็จะต้องมีการปรับพฤติกรรม ควบคุมอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเช็คกับแพทย์เป็นระยะระยะค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะให้คนไทยห่างไกลจากโรคเบาหวานทีมวิจัยของ Well U จึงได้คิดค้น Well U S Balance สูตร Advance ขึ้นเป็นตัวช่วยในการควบคุมภาวะน้ำตาลในเลือดสูงบล็อกภาวะเบาหวานตั้งแต่จุดเริ่มต้นใน หนึ่ง เม็ดของ Well U S Balance สูตร Advance นั้นประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีความสามารถในการลดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงบล็อกแป้งและไขมันซึ่งมีสารสกัดดังต่อไปนี้สารสกัดเปปไทด์มะระขี้นกเข้มข้นที่การันตีด้วยรางวัลเก้าสิทธิบัตรมีสรรพคุณช่วยควบคุมอินซูลินให้ทำงานได้เป็นปกติช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเปปไทด์มะระขี้นกหนึ่งกิโลกรัมเทียบเท่ากับการทานมะระขี้นกถึงสามร้อยยี่สิบกิโลกรัมนอกจากนี้ยังมีอบเชยเทศที่ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในการย่อยแป้งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงหลังกินอาหารช่วยลดการดื้ออินซูลินทำให้ร่างกายนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้หมดไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน ให้ Well U S Balance สูตร Advance เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพกันนะครับ